ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ราศีที่จะมั่งมีรุ่งเรือง ราศีตุล ปี 2566 มาดูกันค่ะว่า หมออาร์ตจะทำนายดวงชะตาราศีตุลไว้อย่างไรบ้าง ไปติดตามรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ลัคนาชาวราศีตุล ดวงแห่งความสำเร็จรุ่งโรจน์กำลังจะเจริญรุ่งเรืองขึ้น ใครรอการเปลี่ยนแปลงจะมาในเร็ววันนี้ สิ่งที่เคยสร้างไว้จะนำพาผลกำไรอันมหาศาล สิ่งที่ถูกกับดวงจะนำพาทรัพย์ร้อยเท่าพันทวี ให้ไหว้ขอพระพิฆเนศหรือพระแม่ลักษมี หรือเทพที่เป็นสตรี ด้วยมาลัย5พวง ดอกบัว ทำบุญด้วยเงิน 19 บาท เสริมพลังดาวพฤหัสค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ